เนี่ย คณะกรรมการนะครับ หมู่บ้านก็จะได้ดึง
เอานี่ย้อนออกไปเนาะ
ครับ สวัสดีครับ กับท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับ ช่องรุจิChannel และก็ช่องต้านแผ่นหนาวชาวล้านนาครับ วันนี้มาปะกั๋นตี้วัดจอมแจ้งนะครับ เป็นงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุในวันนี้นะครับ แล้ววันนี้เราจะปาไปปะบั้งไฟหมื่นนะฮะ บั้งไฟหมื่นในวันนี้นะครับ ตี้วัดจอมแจ้ง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ครับผม ถ้าจะได้ก็เขาอยากจะฮู้ว่าวันนี้มีบั้งไฟหมื่น จะเป๋นจะใดนะครับ เดี๋ยวเฮาไปผ่อกั๋นเลยครับผม เชิญครับ
จะได้ชมบั้งไฟอีกครั้ง ซึ่งการจุดบั้งไฟนี้ก็ตื่นเต้น
อันนี้ใส่หื้อมันนี่นะ นี่อะไรครับ
ไอ้นั่นก็หื้อมันอ่อนหน่อยครับ
อ๋อ มันอ่อน หื้อมันอ่อน มันฮ้อนมั้งอะฮะ
ครับ มันฮ้อน มันแห้งลงไป
อ๋อ มันแห้งลงไป ครับ ก็เลยต้องเอาน้ำใส่
ครับ
โอเค อันนี้มาจากตางใดครับเนี่ย
ทีมงานแมลงเพลิงบ้านป่าขุยครับ วัดป่าขุย
โอ้ ดอยสะเก็ดกะ
ครับผม
โอ้ มาไก๋ครับผม ครับ
ท่านจะสั่งได้ทั้ง 7 วัน ก็ถ้าท่านมีอุปกรณ์มาแล้ว ติดตัวแล้วก็ใส่ในบาตรเลยก็ได้ครับ
แม่ริมอะครับ อันนี้ทีมงานหยังครับ อ๋อ ฟ้ามงคล ครับผม ขอบคุณมากครับ อ๋อ อ๋อ นี่ศาลาเก่าเนาะ เอามากี่บอกครับวันนี้ มาบอกเดียว โอ้ มาจากแม่แฝกอะครับ อ๋อ แม่แฝก อ๋อ
ไม่ได้จัดไม่ได้เกณฑ์
โอ้ หางงามนะครับเนี่ยเนาะ <laughs> หางงามมาก หันเปิ้นใส่น้ำนี่ เปิ้นใส่ไว้เพื่อหยังครับ อัดน้ำ อ๋อ
ต้องหยุดความแรงมัน
หยุดความแรงมันเนาะ มันฮ้อนแล้วไปนะ อ๋อ
เลี้ยงน้ำ
เลี้ยงน้ำนี่เนาะ โอ้ อันนี้เขามีการเลี้ยงน้ำในบอกนะครับ อันนี้ ตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวเลี้ยงน้ำ เพื่อว่าบ่หื้อมันแห้งเกินไปนะครับ ก็เปิ้นเอาน้ำเข้าจุบแล้วก็พันเนาะ
นั่นแหละครับ
โอ้ นะครับ
สวยงาม ซึ่งก็เป็นที่
เพราะว่าขึ้นกี่ก่อน บอกเปิ้นแรกๆ ไหนนี่เนาะ
พระธาตุ ซึ่งก็
ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้เป็นหลอดมาแล้วเนาะ
ช่วยในการพัฒนาต่างๆ
อ๋อ
เออ วางตาม เออ มาได้เนี่ย ให้มาเร็ว พี่ ทางกลาง เออ นะ เออ ใช่ เออ นั่น นั่นแหละ ได้ละ ได้ละ นี่ครับ
สำหรับท่านที่มาแล้ว
ในทางคณะกรรมการนะครับ ที่ให้คะแนนในครั้งนี้นะครับ
บอก
ไฟเบอร์ 36 นะครับ 36 แล้วก็ 37 นะครับ เอาเข้าไป เอาขึ้นสู่กลางเลยนะครับ 9 กรกฎาคม ขอเชิญสล่าบอกไฟทุกค่ายทุกคณะ
โต๊ะนะครับ คณะกรรมการนะครับ โต๊ะคณะกรรมการนี้จะมีเฉพาะคณะกรรมการหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ผู้ดูแลสองนะฮะ แต่จะหื้อคะแนนอยู่หนึ่งคนนะฮะ หนึ่งคน แล้วในนี้นี่ก็จะห้ามผู้อื่นเข้านะครับ จะเข้ามาได้ในตรงนี้เนาะ ห้ามเข้ายุ่งนะฮะ การจุดไฟในงานนะครับ ในครั้งนี้เราก็ต้องมีการขออนุญาตนะฮะ เป็นงานประเพณีวัดจอมแจ้งนะฮะ ตอนนี้ก็ เฮาก็ขอตี้สถานีตำรวจภูธรอำเภอสันป่าตองนะครับ จะได้ใบอนุญาตตัวนี้ขึ้นมานะฮะ เฮาก็แจ้งไปว่าเฮาจะทำอะหยังนะฮะ ก็ขออนุญาตทำอะหยังนะฮะ พลุตะไล โคมลอย หรือโคมไฟต่างๆ นะฮะ ก็ได้ใบอนุญาตออกมาเมื่อวันที่ 6 มิถุนา 2565 นะครับผม ในสถานที่ที่นี้นะครับ เปิ้นก็จะติดก๋านว่าห้ามเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ อันนี้ก็ติดเผื่อไว้นะ ตรงนี้นะฮะ หัว
ขอแจ้งข่าวประกาศให้กับศาลาบอกไฟกู้ข่ายกู้คณะเน่อ วันตี้ 9 กรกฎาคมนะครับ 65 นี้
นี่ต้องมีการผูกนะครับ ผูกไว้ให้ดี แล้วก็ตาเดี๋ยวก็จะดึง ตางศาลาเก๊านะครับ ก็จะได้ใส่ชนวนหรือว่าหลอดนะครับ อันนี้หลอด แล้วก็ต้องมัดด้วยนะฮะ กันหลุด อันนี้คณะกรรมการนะครับ หมู่บ้านก็จะได้ดึง
เอานี่ย้อนออกไปเนาะ
โอ้โห
นันทารามสารภี
นันทารามสารภีครับ นี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ครับผม
<laughs>
45 ครับ 45 พร้อมแล้วจุดเลย
อันนี้เบอร์ 45 ครับ เป๋นกู้เอกนะครับ จนกับ 49 นะ โอ้ ส่งงามครับ ส่งงาม บอกนี้เป๋นบอกเบอร์ตี้ 49 ครับ ตี้จะเอาจนเบอร์ 45 ตะกี้นะฮะ ก่ำลังขึ้น อันนี้บอกไฟบอกตี้ 49 ครับ ตี้เอาจนกับบอกไฟตี้ 45 นะครับ ตะกี้ นี่ต้อง โอ้ ปอปอครับเนี่ย อันนี้แถมบอกนึ่งนะครับ ตี้ขึ้นได้ ขึ้นเก้ากลาง สำหรับ 45 49 ตะกี้นะครับ ก็ก๊านเบอร์ 45 ไปอยู่ 2 คะแนนครับ 45 จะขึ้นเรียบกว่า 49 ก็จะมีสั่นเล็กน้อยครับ ก๊านไป 2 คะแนน อ่ะ เฮาชมบอกต่อไปเลยครับ บอกนี้ 40
47 พร้อมแล้วจุดเลยเด้อ
เบอร์ 47 ครับ บอกนี้สีสันสวยงาม <laughs> แต่เฮาจะฮู้ว่าดูก๋านยกตั๋วนะครับ ยกตั๋วจะเป๋นใด ยกตั๋วดี ก็อันนี้เฮาก็มาลุ้นรางวัลแหมกำนะฮะ มีก๋านลุ้นรางวัล ลุ้นถ้วยทองเนาะ มีสามรางวัล อันนี้ก็คณะกรรมการตังบนจูดเรียบร้อยครับ 47 ควันมา โอ้ ยกตั๋วดีครับ โอ้ โอ้ย สาย ขว้างไปน้อยนึ่ง เนี่ย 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 ว่า 180 ปลาย
ใจเย็นเนี่ย หอยรอด
ครับผม ในวันนี้นะฮะ ตี้งานวัดจอมแจ้งวันนี้นะครับ ก็จากรุจิChannel วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานสรงน้ำพระธาตุวัดจอมแจ้ง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเจียงใหม่ครับผม เดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวก็มาปะกั๋นใหม่นะฮะ ในงานนี้ครับ ขอขอบคุณครับทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ